ชมกันต่อครับจากคลิปที่แล้วพี่น้องนะครับชมกันต่อ ชมกันต่อชมกันต่อเลย กับ Sany Sy205c นะครับเนี่ย
อ๋อพี่เดียวมาดูที่เฉย
ไม่พี่เดี๋ยวจะต่อพรุ่งนี้
ๆนั่นแหละมาดูงานก่อน
มาดูงานเขาจะ วางงานให้ พรุ่งนี้สลับกันขับนะ ขับถัง
แล้วแกไปกลับไหนล่ะ
ฮะ แล้วไงหยุด
แกหยุด
เอาแบบสลับกันนะ ก็จะเป็นวันแรกของพี่เดียวนะครับที่ขับ200ก็คือวันพรุ่งนี้พี่น้อง ขับ200ครั้งแรก นี่ พื้นที่ดอนสนนะครับ เขาเรียกน้ำท่าทองเลยเนาะ
ใช่
คลองท่าทอง คลองท่าทองครับเนี่ยติดคลองเลยนะครับเลี้ยงกุ้งไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำไม่มีพี่น้อง ติดคลองเลย บ่อนี้ก็จะเป็นหน้าอยู่บ่อพักน้ำแล้วก็บ่อเลี้ยง เดินดูใกล้ครับตรงนี้มันสไลด์เนาะตอนนี้กำลังซ่อมอยู่โอ้ ไม่ไปครับ
ไม่ไปแล้วครับ
ไม่ไปไม่ไป อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย ไปไกลเรื่อยแท้เนี่ย อ๋อไปได้ตัว โอ้ยมันไปได้พี่น้อง ยืนอยู่ตั้งนาน นะครับไปหาเป็นดิคนดังใน TikTok เนี่ย โอ้ย โหยิ่งมายิ่งไปครับพี่น้อง โอ้โห แขกมาหาแล้วขับรถไปเรื่อยอยู่เนี่ย อาจารย์เดียวจะขึ้นไปลองแล้วครับ ไม่ใช่ว่าลองแล้วจมนะ <laughs> ฮะ ช่างโดด ลองเสร็จปุ๊บอ๋อ หน้าที่ที่เดียวกันครับเนี่ย อ๋อจุดสูบน้ำครับพี่น้อง ตรงนี้น่าจะเป็นนากุ้งแล้วจะทำบ่อเลี้ยงครับตรงนี้ คุยกันก่อนคุยกันก่อน พอดู104กับดูมาดู200กัน
ใหญ่
ผิดกันเลยเนาะ
อืม
ไม่ได้ครับตอนนี้กล้องถ่ายอยู่ครับแกไม่ลงจากรถแน่นอน <laughs> โอ้ เก่งและคนทำงานนากุ้งเนี่ยแมคโครเนี่ย พอแล้วพี่เดียว พอแล้ว อ๋อไปเอาตรงอื่นก่อน อ๋อ ย้ายครับย้าย
อ๋อย้ายรถอ่ะ
ไม่ย้ายไปทำที่อื่น ตรงนี้ เอาไว้ให้มันแห้งก่อน เอาครับมาดูป่ะเนี่ย ย้ายก่อนย้ายก่อนนะครับลูกพี่สั่งย้ายก่อนนะครับ มาดูการไป จะติดจะจมจะลมไหม โอ้ย ยากนักกระติกน้ำนี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อยๆนะครับมาอัปเดตนะครับ
หลวมหมดแล้วนะ
ครับ โอ้ไปแล้วครับมาดูว่าเนี่ย ดูความลื่นของ Sany นะพี่น้องกันเนี่ย ปิกิตก็วานี่ก็ไปไม่รอดเหมือนกันครับดินแบบนี้แหละพี่น้อง ยังไม่ไปครับไม่ขอทำก่อนขอทำก่อน โอ้หันมาแล้วครับ หันมาแล้วเนี่ย พี่ปุ้มครับพี่ปุ้มโอ้โห โอ้เปิดกระจกครับเปิดประตูเลย <laughs>
ให้แกขับเรือ
ไปแล้วครับ ไปมาเนี่ยดูใกล้ๆแล้ว นี่ โอ้ยพออยู่ใกล้ๆกี่ใหญ่สวัสดีเนี่ย โอ้ ถอยก่อนอันตราย โอ้
ตามเจ้ากันด้วยหรือเปล่า
ครับ
เจ้ากันด้วยได้ตามไหม
ครับ
ตามใช่ไหม
ตามครับ เนี่ยครับยิงไกลกันเข้ามาเรื่อยแล้วนี่ ดูครับรอเราอาการทีเดียว ครับ ครับ บอกด้วยครับว่าเปียก โอ้ขับคล่องนะดูการจับนะครับดูมือดูมือ
เอามาที่
<laughs>
สายหลอนสายหลอน
นี่ใส่นะ นี่ ดูมือดูมือดูมือครับดูมือครับโอ้ยจีบขับเลยอ่ะ โอ้ ขับกล้องเงี้ยโอ้ ย้ายก่อนครับย้ายก่อน ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โชว์แล้ว โอ้โห ประสบ โอ้ สายโหดสายร้อนของเราครับพี่ปุ้มพี่ปุ้มดูครับ น่าจะดูกันนะครับน่าจะมีช็อตเด็ดให้ชมเรื่อยๆเนาะนะครับลีลาไม่ธรรมดาจริงดูมือครับจีบเลย ย้ายครับย้าย นี่เราก็จะย้ายเหมือนกันแล้วเรารู้ที่ทางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคอยชมนะคอยติดตามนะครับเนาะงานวันนี้นะครับพาพี่เดี่ยวมาดูหน้างานก่อนนะครับก่อนจะขึ้นขับเนาะ นี่ ตากไว้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาลุยกันใหม่ตรงนี้ เนี่ยก็ไม่ต่างจากของวิกฤตนะครับก็ไม่ต่างจากของวิกฤต ของวิกฤตก็แบบเดียวกันครับตากไว้เหมือนกันทำไม่ได้วันนี้ก็ไปขับ75วันนี้นะครับ ไม่ฝืนครับลำบาก เนี่ยสภาพดินแบบนี้มันทำไม่ได้พี่น้อง ตั้งขึ้นมันก็ไหลกลับเหมือนเดิมตั้งขึ้นก็ไหลกลับเหมือนเดิมนะครับเนาะมัน เปียก ไปแล้ว บิดตัวอีกแล้วครับไปอีกแล้วโน่นไปแล้วไปแล้ว ไปเราก็เดินตามไป โอ้ หันเข้ากล้องตลอดนะครับตอนนี้ นี่ ไปแล้ว ย้ายสำนักครับไปทำที่ใหม่ก่อนแต่ว่าไม่รู้จะทำตรงไหน ไปแล้ว เนี่ยงานครับสภาพงาน เรือก็วิ่งเนาะติดคลอง งานถังพี่น้องน่าจะอีกหลายวันนะครับเพื่อจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันเนาะนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมเรื่อยๆนะครับเนาะวันนี้ก็มาทักทายกันก่อนนะครับ ให้รู้จักกันก่อนเนาะนะครับนี่ โอ้ คล่องครับคล่อง สงสัยเท่าแก่อยู่ครับเลยไม่โชว์ท่าเด็ด <laughs> เอา นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะวันนี้ก็มาชมเนาะรถขุด Sany Sy205c นะครับ งานบ่อกุ้งพี่น้อง ยังไม่ยอมไปครับยังขอเล่นก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้โหเสียงแต่ละครั้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันครับกับคลิปถัดไปเนาะของวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับกับต้าไมโครสเมืองนะครับ คลิปนี้ก็ ทบเซิร์ฟครับแค่น้ำจิ้มก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อนะครับ กับสายร้อนครับพี่ปุ้ม โอเคครับสวัสดีครับเราเจอกันใหม่นะครับกับต้าไมโครสเมืองกับงานนากุ้งนะครับบ่อกุ้งเนาะภาคใต้สุราษฎร์ธานีของเรานะครับ ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ